วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแลกเปลี่ยน เก้าสาม หา เก้าสี่ และเราจะมาใช้เพชรแดงให้หมดในคลิปนี้มาดูกันว่าผมจะรวยหรือจะเกลือ พอแล้วพอแล้วอย่าเกลืออย่าเกลือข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 อ รวยๆบ้างก่อนอื่นเราจะไปแลกเปลี่ยนกันเดี๋ยวเรามาทำกิจ challenge ก่อนนะครับที่จริงอยากจะแจ้งนะครับทุกคน <laughs> ที่จริงวันนี้ไม่ใช่คลิปนี้ที่จะลงนะครับคลิปนี้ผมเพิ่งตื่นแล้วก็ มาดูคลิป
Fala, galera!
ว่า
Ao vivo começando a transmissão aqui na E A Sports.
ลืมอัด ไมค์เสียงไม่มีครับโอ้เรียบร้อยแล้วครับมันจะเป็นคลิป
Esperamos um grande jogo de futebol.
full team ครับแล้วเอา
Eu sou o Gustavo.
Só espero um bom empenho das duas equipes, que não fiquem só na retranca.
ไว้ คลิปหน้า เดี๋ยวผมจะ อ่าทำคลิป full team มาลงให้นะครับวันนี้ก็นั่นแหละเอาคลิปนี้ไปก่อนเรียวๆกันเลยครับ
Nicolo Barella.
<laughs> ไม่ต้องลิงไม่ต้องลาย เรียวๆกันเลย
Aciona Lautaro.
รอบสุดท้ายนะครับ challenge กิจ
Dumfries.
challenge รอบสุดท้ายใครที่
Sem riscos, afasta a bola.
อ่า สายฟรี หรือว่านั่นแหละ ไม่มีตังค์เยอะหรือว่าขาดตรงขาดตังอะไรก็มาเล่นนี่กิจนี้ได้ครับ
Barella. Di Marco. Lautaro recebe.
ทุกๆสุดสัปดาห์ครับ เสาร์อาทิตย์
Thuram com ela.
ไอ้ชิบ หายแล้วโอ้โหอะไรนี่
Olha isso, olha o gol.
<laughs> มันจะมีทุกๆเสาร์อาทิตย์ครับเกมนี้แจกเยอะนะครับ
Gol! Ou melhor, gol não! Pera, pera, pera.
สายฟรีก็อยู่ได้ครับไม่จำเป็นต้องเติมก็ได้
Goleada!
สามารถ
São quatro gols de vantagem.
เป็นคนขยันเล่นกงเล่นกิจ สะสมเพชรดงเพชรแดงไปสุ่มก็ได้หรือว่ามาเล่นกิจนี่แหละ
Cucurella.
กิจประจำวันก็มี มีลุ้นได้นะครับกิจประจำวันผมก็รวยได้กิจประจำ วันนี้แล้วก็นั่นแหละนี่แหละ
Rafael Leão. Bellingham.
กิจ challenge นี่ที่ผมเล่น ทุกๆเสาร์อาทิตย์
Sterling tem a bola. Puxa o ataque, tem apoio.
เล่น สามแมตช์เองแต่นั่นแหละ ทีมก็ต้องโหดด้วยนะครับถ้าทีมไม่โหดนี่โอ้โหต้องใช้ฝีมือล้วนๆครับ
Nkunku. Pra fazer!
ถ้าใคร
Goleiro.
คิดว่าจะแพ้แล้วก่อนเก้าสิบนาทีนะครับกดออกเลยครับปัดจอแล้วเล่นใหม่ครับ
Thuram.
ทำได้ไหมทุกคนคิดว่าผมทำได้
Primeira etapa, intervalo de jogo, primeiro tempo acabou.
ไหม ยิงห้าลูก ชนะทำได้ไหมลองคอมเมนต์ดูครับ
Auto... Olha o gol!
เรียบร้อยสวยงามอืมเรียว
É para fazer e diminuir!
โอ้ย
Bate no travessão!
เรียวสวยงาม
Gol! Para empatar!
สวยงามอินคอปีเม็ดส้มของเขา
A metade do segundo tempo são vinte e cinco. Para desempatar, atenção!
สวยงาม
Nunca é o ideal sofrer até o fim, Guga.
มามา ลุ้นกิจซาเลนด้วย กัน
Seria melhor ter matado o jogo antes, mas vitória é vitória.
มาดูกัน ว่าผมจะได้อะไร
Resultado apertado, mas super importante. Do...
ตรงนี้กิจซาเลนผมว่าเกลือมากๆเลยไม่รู้ว่าปรับ rate หรือเปล่า อี เอ ปรับ rate หรือเปล่าเกลือโคตรๆเลย สามแสงต้องมาแล้วครับ หนึ่งแสง สอง สามแสนครับไปครับ โอ้ ไม่ต้องลุ้นครับผมว่าเกลือครับ เฮ้ย เกลือที่ไหนล่ะครับ เท่าไหร่วะ คอสเตอร์แมนของไลซิกตัวเมตาอยู่นะตัวนี้ เท่าไหร่ สิบ เอ็ม โอ้ยได้อยู่ อิซาเลนรอบนี้ได้อยู่ผมว่าได้อยู่ มา มาต่อที่กิจแลกเปลี่ยนกันต่อครับผมมา สุ่มได้สองครั้งนะครับอะไรไม่พอตังก็ไม่มีดูตังดิ มีสองแสนเองตอนนี้ ดองอะไรไว้เยอะสุดท้ายก็เฮล อี เอ ล็อก เหลี่ยมทุกดอกบอกเพื่อนกัน อี เอ มาครับมาครับรอบแรกของเราถ้าใครจะ ทำกิจแลกเปลี่ยนนี้ต้องใช้ นักเตะแปดเก้าสี่ใบนะครับแล้วก็นักเตะ โอ วี อาร์ แปดสามหาแปดห้าเจ็ดใบนะครับทุกคนไปครับรอบแรกของเราขอ อ่ะถ้าใครยังไม่รู้ในแพ็คก็จะมีประมาณนี้เลยครับมันก็มีตัวที่กำไรอยู่ แล้วก็ถ้าตัวไม่กำไรก็มีครับใส่ดวงทั้งหมดที่มีในการกิจแลกเปลี่ยนนี้ สองแสนครับผม สองแสงปาดเข้าไปดีครับ ที วาย วิขอทองทองสีทอง อีมินแจสีทองวะ สีทองทองทองโอ้เก้าสาม ทำไมเป็นเก้าสามวะโอ้
เป็นทำเหี้ยอะไร
รอบที่สองของเรา แสงเดียวปาดเข้าไป เฮ้ย โอ้ บราซิล ซีบี ตันเต้โอ้ ดีไหมวะ ตันเต้เก้าสามของนี้ สิบกว่าเอ็มขายได้หรือเปล่าวะดองเป็นบ้าเล่นเลย <laughs> มาต่อกันครับกับแพ็คที่จะกู้หน้าให้เราวันนี้ผมขอแหละซาร่าสักตัวได้ไหมเก้าเจ็ดนี่สักตัวเถอะ มาเถอะทีวายซาร่าเมสซี่หนึ่งหมื่นห้าพันเพชรแดงของเราได้ยินเสียงกดแล้ว มันปวดร้าวไปทางหัวใจขอสักสองแสงมา ซื้อขายไม่ได้นะครับรอบแรก ไอ้ครับรอบแรกของเราไอ้ ไม่วออีกซะด้วย รอบนี้รอบของจริง เอาแพ็คนี้ซื้อขายไม่ได้ใช่ไหม <laughs> จบแล้วผมมาสุ่มทำไมวะ
ไอ้สัตว์น้ำตาจะไหล
มาครับ คุ้มไหมวะ เขาบอกว่าเรทดีแพ็คนี้ มึงอีกเลยเหรอ ไอสัตว์ มึงอีกแล้ววะนี่
สัตว์มึงเป็นเหี้ยอะไรมากวะเนี่ยไอ้เหี้ยเนปาตูน่าไอ้ควาย
นำจองล้างจองผ่านจริงโอ้โหสงสัยมีเวรมีกรรมกับมันนี่ไอหมอนี่ <laughs> ดันเต้นี่ดูไส้ใน เฮ้ยอาริซอนว่ะ แต่มันคุมมันขายไม่ได้ดีใจทำไมวะ มาครับแพ็คสุดท้ายก่อนปิดคลิป ผมยังเสียใจไม่หายเลยไปกดทำไมวะซื้อขายไม่ได้ไม่ได้อ่านเลยรีบๆกดโอเค คลิปนี้ถือว่านั่นแหละ ก็ดีอยู่แต่ว่ามันขายไม่ได้ไงไปครับ สุดท้ายของเราก่อนปิดคลิปนะครับแพ็คนี้จะเป็นแพ็คปิดคลิปอย่างสวยงามของเรา ดูนะครับสวยๆงามๆทีวายอีกแล้ว แอล ดับเบิลยู ชิมินเจกโอ้ย ชีวิตเฮ้ย โอ้วินเจตัวใหญ่ ฮู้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  อ้า ชื่นใจนะครับบอกแล้วคลิปนี้จะเป็นคลิปปิดคลิปสวยๆงามๆของเราโอเคครับ โอเคทุกคนลาไปด้วยภาพของคิมมินเจเก้าห้านี้ใครที่ไม่ได้ก็ เสียใจหน่อยนะครับผมมันดวงดีนะครับวันนี้นั่นแหละมากับดวงนะถึงว่าจะมีแพ็คที่ขายไม่ได้บ้างแต่ก็ได้อยู่ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนครับคลิปนี้แบบสดๆนะครับเสียงอาจจะแบบเหมือนคนเพิ่งตื่นครับก็ผมเพิ่งตื่นครับไว้เจอกันครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับทุกคนครับหนึ่งกดใจหนึ่งไลค์ก็เป็นกำลังใจให้ได้นะครับทุกคนครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปครับเจอกันคลิปหน้าครับ ไส้ในดูไส้ในด้วยก่อนไป เย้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 โอ้ว้าว เฮ้ยเมื่อยกับชีวิตที่ต้องดวงดี